เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สวัสดีปีใหม่โชคดีมีชัยร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ FC ยังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่กันอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เริ่มทำงานกันวัน แรกนะคะ ของหน่วยงานต่างๆนะคะ หน่วยงานราชการ แล้วก็หน่วยงานภาค รัฐวิสาหกิจ แต่ว่าเอกชนนะคะ บริษัทต่างๆนะคะ บางบริษัทก็ยังหยุดกันอยู่นะคะ ของแม่น้องน้อยเองวันนี้ก็ไม่รู้ว่าคนงานจะมากกันหรือเปล่า เพราะว่า ในทุกปีเราให้หยุด3เขาก็แถม4แถม5กันนะคะ FC แต่ว่า เราหยุดให้3วันเนี่ยแม่น้องน้อยไม่ได้หยุดเลยนะคะ ก็คือเราก็กิจกรรมของเราที่เราชอบนะคะ แม่น้องน้อยก็ไปสวนไปไร่ไปนา ไปปลูกต้นไม้ ไปปลูกผัก ไปปลูกพริกมะเขือ ปลูกดอกไม้นะคะ นี่นำต้นยี่โถมาปลูกนะคะ วันนี้ก็ไป นำต้นพริกมะเขือมะละกอ มะเขือเทศ โหระพากาเพรา ใบยี่หร่านะคะ แล้วก็ต้นแคเตี้ยนะคะ แคชมพู แคขาว แคแดงนะคะ ก็คือในสวนเราก็จะให้มีทุกอย่างรับประทาน ก็คืออยากจะทานอะไรเราก็ไปเด็ดในสวนของเราค่ะ FC ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เราไม่ได้เหนื่อยนะคะ ทำทุกอย่างอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกกับงานของเรา หลานชายก็มาช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าหลานชายนี่วันที่ 20 กว่าเขาก็จะต้องไปทหารแล้วนะคะ เขาก็มาช่วยปลูกต้นไม้ค่ะ เราก็มาดูนานะคะ
ออกดอกกัน
ที่นาก็ต้นข้าวก็เขียวชอุ่มพุ่มสวัยแตกกอเยอะแล้วนะคะ FC ก็ เตรียมที่จะให้ฮอร์โมนนะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำฮอร์โมนน้ำหมักกันนะคะ FC เพราะว่าจะได้ปลอดภัยแล้วก็ปลอดจากสารเคมีกันนะคะ แล้วเราก็ รับประทานข้าวของเราอย่างปลอดภัยค่ะ อันนี้ก็นำต้นไม้มาปลูกนะคะ ส่วน ในสวนฝั่งตรงข้ามนาข้าวเราก็จะปลูกพริกมะเขือ ข่าตะไคร้ คือจะต้องมีทุกอย่างรับประทานค่ะ FC ตอนนี้ก็ มีรับประทานหลายอย่างแล้วนะคะ ที่เราได้ปลูกเข้าไว้ ผักบุ้งก็วายแล้วนะคะ ผักบุ้งก็เริ่มที่จะวายแล้ว แล้วก็แปลงที่ปลูกผักบุ้งคงจะต้องโดนเวียนคืน <laughs> เพราะว่าจะต้องยกเสาเอกสร้างบ้านนะคะ เดี๋ยวก็ต้องขยับขยายต้นผักบุ้งมาปลูกที่แปลงนี้กันค่ะ FC ต้นดาวเรือง 300 กว่าต้นเราก็ปลูกลงกันแล้วนะคะ FC แต่ดาวเรืองถ้าปลูกหน้าหนาวเขาจะไม่ค่อยโตค่ะ แต่ก็อยากจะปลูกแต่ก็รู้อยู่ว่า หน้าหนาวเขาจะไม่ค่อยสูงไม่ค่อยแตกพุ่มเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเพาะเมล็ดเขาแล้วก็เลยลงเขาสักหน่อยนึงนะคะไหนๆก็ไหนๆค่ะ น้ำก็มีพร้อมนะคะเพราะว่าสูบน้ำจากคลองอีโอ่งเข้ามา ก็มีน้ำในร่องสวนของเรานะคะเต็มเพราะว่าสูบลงแปลงนาเขาก็ลงเข้ามาในร่องเราก็ชักร่องให้กว้างขึ้นเกือบ2 เมตรนะคะแล้วก็ขุดบ่อลึกเข้าไว้ที่ปลาย คลองของน้ำตรงนี้นะคะก็ทำให้มีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดมะเขือนะคะมะเขือม่วงนะคะเขาก็ติดลูกนะคะมะเขือยาวสีม่วงค่ะพริกก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ FT ที่ปลูกไว้ชุดเดิมนะคะชุดเดิมนี่ก็เริ่มจะแตกดอกแตกช่อแล้วนะคะส่วนวันนี้เราก็ไปนำมาใหม่อีกชุดหนึ่งนะคะเพื่อจะปลูกเพิ่มขึ้นให้ได้100 กว่าถุง100 กว่าต้นนะคะเพราะว่า รับประทานแล้วเราก็สามารถที่จะขายได้ก็มี พริกชี้ฟ้านะคะพริกขี้หนูสวน แล้วก็พริกหนุ่มนะคะเราก็ปลูกทุกพริกเลยเพื่อมาทำอาหารรับประทานในครัวเรือนเราเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมีถั่วแล้วก็มีแตงกวาด้วยนะคะ เย็นแล้วนะคะมืดแล้วด้วยไม่ใช่เย็นนะคะมืดแล้วแม่น้อยกลับมาบ้านก็วันนี้นะคะ ก็ทำการผัดแตงค่ะ FC ผัดแตงเขาเรียกว่าผัดเปรี้ยวหวานนะคะผัดเปรี้ยวหวานเราก็จะมีผักหลายชนิดนะคะมีมะเขือเทศมีแตงกวามีหอมหัวใหญ่มีดอกหอมนะคะแล้วก็ใส่หมูสามชั้นเข้าไปก็ตำกระเทียมพริกไทยนะคะหลังจากนั้นเราก็นำหมูลงไปเจียวให้เหลืองซะก่อนนะคะเพราะว่าเจียวให้เหลืองจะได้ ไม่มันเยอะเกินไปนะคะเราก็จะมีมะเขือเทศแตงกวาดอกหอม แล้วก็พริกสดนะคะแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะเราก็นำหมู มาเจียวนะคะเพราะว่าน้ำมันจากหมูนั้นนะคะเขาก็จะออกมาเราก็จะใช้น้ำมันที่ออกมาจากหมูสามชั้นนะคะผัดนะคะแล้วก็ผัดให้เหลืองก่อนนะคะอยากให้น้ำมันรีดน้ำมันออกมาจากหมูสามชั้นเยอะๆนะคะเราจะได้ไม่มีไขมันเยอะอะค่ะ FC น้องสาวสามีอยากรับประทานผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานเขาก็ บางพื้นที่นะคะบางบ้านเขาก็จะใส่สับปะรดเข้าไป นะคะแต่ว่าเราไม่ทานเปรี้ยวกันมากมะเขือเทศเขาก็จะให้รสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ใส่สับปะรดแต่ว่า บางที่นะคะเขาก็จะใส่สับปะรดลงไปให้เพิ่มความเปรี้ยวมากขึ้นนะคะแต่ของแม่น้องน้อยไม่ได้ใส่นะคะก็มีแตงกวาดอกหอมหอมหัวใหญ่มะเขือเทศแล้วก็พริกสดนะคะ เราก็นำลงไปผัดกับหมูนะคะ หมูเราก็ทำการเจียวรีดน้ำมันออกจากหมูสามชั้นออกมาเยอะ ซึ่งเป็นน้ำมันที่ผัดต่อนะคะ แล้วก็เขาก็จะหอมด้วยนะคะ FC แล้วจากนั้นเราก็จะนำน้ำล้างครก <laughs> อร่อยตรงน้ำล้างครก FC ท่านที่ประวันจะพูดเสมอว่าอร่อยตรงน้ำล้างครกนี่แหละค่ะ FC ก็คือที่เราต้องล้างครกทุกครั้งก็เพราะว่า เครื่องที่เราตำลงไปเขาก็จะติดอยู่ที่ก้นครกอะค่ะ FC เราก็ต้องใช้น้ำล้างแล้วก็เอามาเป็นน้ำซุปนี่แหละค่ะนะคะ อร่อยตรงนี้นี่แหละค่ะเคล็ดลับ <laughs> ที่ไม่รับนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงด้วยซอสเห็ดหอมของเราอีกเช่นเคยนะคะ ซอสเห็ดหอมเด็กสมบูรณ์ค่ะ แล้วต่อจากนั้นก็หยอดน้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะ น้ำตาลทรายเราก็ใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ FC แล้วก็ผัดลงไปนะคะ ให้ผักสุกนะคะ เราก็มีฝาครอบนะคะสแตนเลสอย่างหนาพิเศษยกมือเดียวไม่ไหวเลยค่ะ FC นะคะ ก็หลังจากที่ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำฝาครอบไว้นะคะ ให้เขาเดือดนะคะ พุ่งเต็มที่เลย แล้วก็เราก็จะได้ ชิมรสชาติหอมอร่อยกำลังพอดี แล้วเราก็ใส่ต้นหอมเข้าไปนะคะ FC ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการผัดเปรี้ยวหวาน บางพื้นที่บางบ้านเขาก็จะใส่ เพื่อทำให้น้ำเข้มข้นนะคะ บางบ้านเขาก็จะใส่แป้งนะคะ อาจจะเป็นแป้งหมี่หรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้ แต่ของแม่นกน้อยไม่ได้ใส่นะคะ ก็คือทานกันแบบธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้ก็อร่อยค่ะ FC หอมอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้คือผัดเปรี้ยวหวานค่ะ มีทั้งรสเปรี้ยวรสหวานไปในตัวพร้อมกันอร่อยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ วันนี้เราทำเมนูเดียวเพราะว่าคุณพ่อก็ทานข้าวต้มนะคะแม่น้อยก็ทานผัดเปรี้ยวหวานนะคะ กับคุณสามีแล้วก็น้องนะคะ ส่วนพี่ชายก็ทานข้าวผัดไปแล้ว เราก็ทำ ขนมหวานค่ะ FC ต้มไข่หวาน ต้มไข่หวานน้ำขิงนะคะ น้ำขิงก็เป็นเหมือนเราต้มน้ำสมุนไพร รับประทานนะคะ แต่ว่าเราก็หลังจากที่ต้มน้ำขิงน้ำเดือดแล้วซอยขิงลงไปใส่นะคะ ต้มให้ขิงสุกแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไป นะคะพอใส่น้ำตาลลงไปเราก็ค่อยๆตอกไข่นะคะ เราจะตอกใส่ลงไปเลยก็กลัวเขาจะแตกหมดทุกใบ เพราะว่าเราจะทำไข่แตกแค่ใบเดียว เพื่อให้น้ำเขามีกลิ่นหอมของไข่แดงนะคะ แต่ว่า เราต้องให้ขิงสุกก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
จำนวนคนกิน
พอเดือดได้ที่แล้วเราก็เบา นะคะ ใส่น้ำตาลลงไป เบาไฟนิดนึงนะคะเวลาใส่ลงไปไข่จะได้ไม่แตกนะคะเราจะนำไข่แตกลูกสุดท้ายใส่ไว้ลูกเดียวเพื่อให้มีกลิ่นหอมของไข่แดงนะคะท้ายสุดเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงไปนะคะพอขิงสุกแล้ว น้ำเดือดเต็มที่นะคะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปแล้วก็เบาไฟนิดนึงนะคะไม่ให้เขาเดือดพุ่งมากเพราะว่าเดี๋ยวไข่จะแตกนะคะเวลาใส่ไข่ลงไป นะคะแล้วก็ใส่เกลือนะคะก็จะมีรสหวานอมเค็มนิดนึงแล้วเราก็ใส่ไข่ค่อยๆใส่ไข่ลงไปเบาๆนะคะไม่ให้แตกค่ะ FC แล้วก็จะไม่คาวด้วยนะคะ ค่อยๆใส่ลงไป ทีละใบละใบจนเขามีไข่รองพื้นข้างล่างแล้วไข่ที่เหลือเราค่อยเทลงไปคือน้ำไม่เดือดเต็มที่นะคะทำให้ไข่ไม่แตกนะคะ FC ค่ะหลังจากนั้นเราก็เทลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ทำไข่แตกไว้ข้างนอก1ใบนะคะหลังจากที่น้ำเดือดเราก็ใส่ไข่ที่เราตีให้แตกไม่ต้องมากนะคะใส่ลงไป เพื่อให้น้ำมีกลิ่นหอมนะคะของไข่แดงผสมลงไปนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะเมนูต้มไข่หวานน้ำขิงค่ะ FC อร่อยหอมมากๆเลยนะคะก็เป็นเมนูที่ แม่น้อยทำกันไปในครอบครัวก็คือตามจำนวนคนนะคะมี7คนก็7ใบนะคะแต่ว่าทำไว้8ใบใส่ไข่8ใบ8ลูกเผื่อใคร อร่อยทาน2ลูกนะคะก็เป็นเมนูผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ต้มไข่หวานน้ำขิงค่ะ FC เมนูมาเล่าสู่กันฟังนะคะในวันหยุดนะคะของเทศกาลปีใหม่นะคะก็ขอให้ FC ช่องแม่นกน้อยทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะขอให้มีความสุขนะคะมีความสุขทุกคนในครอบครัวเลยนะคะอันนี้โชว์ผักสวนครัวค่ะคุณแม่สามีแล้วก็คุณพ่อสามีแล้วก็น้องๆนะคะข้างๆครัวแม่น้องน้อยเนี่ยเขาจะปลูกผักใส่กระถางเล็กๆไว้นะคะ เป็นร้อยๆกระถางเลยนะคะเวลาอยากรับประทานอะไรก็ไปเด็ดมารับประทานได้ค่ะอันนี้เป็นสวนผักน้อยๆข้างครัวแม่น้องน้อยนี่เองนะคะ100 กว่าถังคุณแม่สามีได้ปลูกไว้ให้แม่น้องน้อยนี่แหละค่ะทุกอย่างเพาะไว้หมดเลยนะคะเดี๋ยวก็จะไปลงในสวนค่ะ FC ก็มาเล่าสู่กันฟังในวันหยุดสัพเพเหระนะคะกราบขอบพระคุณ FC มากๆเลยที่กรุณากดติดตามคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจแม่น้องน้อยมาโดยตลอดนะคะขอให้ FC ที่รักทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะมีอายุวันโนสุขขังพลังมีสตังกระเป๋าโตๆทุกท่านนะคะในเทศกาลปีใหม่นี้ก็ให้มีความสุขกันมากๆทุกบ้านทุกครอบครัวเลยนะคะ FC ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะ อยู่ที่ไหนทุกสถานที่นะคะ แม่นกน้อยฝากอวยพรปีใหม่ไปให้นะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆมากๆมากๆทุกท่านเลยนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆมากๆในช่วงปีใหม่นี้นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ กราบสวัสดีนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ใครคะ ใครคะ